สวัสดีผมchap honda นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีส่งมอบรถใหม่คันหนึ่งนะครับเป็นคันนี้เลย Honda Civic ตัวเริ่มต้นรุ่น หนึ่งจุดแปด E นะครับสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับสีเงินลูน่าแบบนี้ไม่ต้องเพิ่มราคารถนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลองมาตรวจสอบกันก่อนดีกว่าเนาะว่าก่อนส่งมอบเนี่ยมีการติดอุปกรณ์ของแถมครบเรียบร้อยแล้วหรือยังแล้วก็ความสะอาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับติดตามดูด้วยกันได้เลยครับ
สำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวรถธรรมดาเลยนะครับไม่มีติดชุดแต่งสเกิร์ตหรือว่าสปอยเลอร์นะครับก็อันนี้เนี่ยเน้นเป็นส่วนรถให้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะด้านหน้านี้เหลือใส่ป้ายแดงนะครับเดี๋ยวใส่ให้วันส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ ด้านหน้าแบบไม่ใส่สเกิร์ตก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะเอาแบบไม่ได้ติดชุดแต่งเนี่ยก็ดูตามคันนี้ได้เลยนะครับอันนี้เคลือบสีเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็จะเงาเงาแบบนี้เลยนะสำหรับรถที่เคลือบสีก็เวลาใช้รถไปหลายๆปีสีก็จะไม่เสื่อมสภาพนะครับเข้าเคลือบสีทุกสามเดือน ล้อแม็กเป็นลายนี้เนาะตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับขนาด สิบหก นิ้วแล้วก็ยางรถ มีการแว็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับดีไซน์ด้านข้างรถนะสำหรับรถที่ไม่ได้ติดสเกิร์ตจะเป็นแบบนี้ อ่านานๆก็จะมีให้ดูทีเนาะแบบไม่ติดชุดแต่งเพราะปกติที่ออกรถเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกติดชุดแต่งด้วยนะ ฟิล์มติดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะกันความร้อนดีแล้วก็ขับเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมองเห็นชัดกว่าฟิล์มปกติทั่วไป อ่ะมาดูด้านหลังกันนะเป็นแบบเพียวๆเลยนะบอดี้รถมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยไม่ได้ติดชุดแต่งนะครับ ใครอยากเทียบแบบชุดแต่งกับไม่มีชุดแต่งนะดูคันนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังอันนี้ก็เซ็นเซอร์หลังสองจุดติดตั้งให้เรียบร้อย ตัวเริ่มต้นมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะฉายภาพไปที่จอในรถ ในห้องสัมภาระด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นรายการของแถมนะครับก็จะมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับก็จะเป็นพวกสายพ่วงแบตสายลากจูงไฟฉายส่องสว่างเนาะแล้วก็มีม่านบังแดดนวมหุ้มเบลต์หมอนรองคอพวงกุญแจแล้วก็ถาดท้ายรถ สำหรับ Civic เนี่ยก็ถือว่ามีพื้นที่ในการเก็บของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับด้วยบอดี้รถของเขาที่มีขนาดใหญ่ ภายในจะเป็นสีดำนะครับถ้ารถสีเงิน ด้านในก็จะดีไซน์เป็นแบบนี้เนาะจอเป็นจอธรรมดานะครับยังไม่ใช่ทัชสกรีน ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ มีแอร์แบ็กในเบาะด้วยนะแล้วก็เบาะฝั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้ จะใช้คันโยกตัวนี้นะครับปรับสูงต่ำปรับเลื่อนหน้าหลังปรับพนักพิงได้ ความสะอาดภายในก็เรียบร้อยดีนะครับเพราะรถที่มีเคลือบสีเขาก็จะทำการเก็บงานทำความสะอาดภายในให้ด้วย แล้วก็อันนี้กล้องติดตั้งเรียบร้อย
โอเคครับ ก็ถือว่าอุปกรณ์ของแถมครบเรียบร้อยแล้วก็ความสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ พร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Honda Civic นะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะ ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้เลย เป็น ไลน์ Official แล้วก็ทางแฟนเพจ chap honda นะครับ ส่วนใครอยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมนะ ไม่ว่าจะเป็น Civic หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยที่ Channel YouTube chap honda นะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเวลามีคลิปใหม่มาจะได้มีขึ้นแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ